สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับลุงปิงทีวีอีกแล้ว มาพบกับกิจกรรมดีๆมากมาย นี่ เริ่มต้นเลยได้ skin ฟรีทุกคน นี่เราก็มาเลือกเรานะ กดได้5ครั้งลุงกดไป2ครั้งแล้วนะ refresh เอานะถ้าเกิดว่า ไม่มี skin ที่ชอบเราก็เลื่อนดูเอา ส่วนตัวลุงอยากจะได้ นาตาย่านะ ดูซิว่าจะเจอไหม กดไป2ครั้งไม่เจอ มาครั้งที่3จะเสีย5คูปองแล้วทุกคนลองดู ฟับ เป็นยังไงเจอยังโอ้โห ยังไม่เจอ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง จะเจอไหมทุกคน อ้าวไม่พอคูปองไม่พอทุกคน โอ้โห ก็จะเลือกหานาตยาไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ไปเอาไว้ก่อนทุกคน แล้วก็จะพามาดู การอัปเกรด skin ทุกคน ตอนนี้ลุงมีอยู่42เหรียญเงิน คือถ้าอัปเกรดลิงนี่ได้เลยเนี่ย90คูปองเองทุกคนนี่ ใจแค่90คูปองนั้นอัปเกรดได้เลย ใครชอบอะไรก็ลองมาอัปเกรดดูนะทุกคนนะ ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะ การอัปเกรด แล้วก็มา skin ใหม่ของวอลคาร์ด399ใช้ได้อยู่เนี่ยสวยงามอลังการนะใครเป็น main วอลคาร์ดเอาได้เนี่ย แต่ลุงไม่ใช่ main วอลคาร์ดไม่ค่อยได้เล่น <laughs> แล้วก็มากิจกรรมหน้านี้ทุกคน นี่ จะได้ผลึก เพื่อเอามาแลก skin นะทุกคนนะ เติมไปเท่าไหร่ก็ได้แค่10คูปองก็ได้ขั้นต่ำ แต่เราก็จะมาเปิดรับผลึกได้เลยตรงนี้ อยู่ในคลังของเรานี่เองกดเปิดรับผลึก ฟับ ได้1ผลึกมาแล้วทุกคน มาเกิดเปิดรับผลึกง่ายๆอย่างนี้ นี่แล้วเราก็จะได้บัตรคู่มาด้วยหนึ่งใบนี่เห็นไหม ทุกคน ลองมาเปิดกันดูได้ แล้วก็จะ มีตัวนี้ที่ลดราคาเข้ามา ลาเวลมิราเคิลตัวนี้890ถ้าใครมีคูปองเนี่ย100มันก็จะลดลงไปเลยนะ700เหลือ790แต่ตอนลุงซื้อไปมัน อีก ID หนึ่งมันมี คูปองลด200ก็เลยเหลือแค่690นี่แต่ใครมีลด100นี่ซื้อพวกนี้ได้เลยนะ เนี่ย69มันจะเหลือแค่1คูปอง อีกกี้69เหลือ1คูปองเนี่ย มีใครคูปองลด100
รู้ไหมล่ะ เราทุ่มป่ะ